สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียน Math Class
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตไปกันเลย เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย ใช่แล้ว รูปนี้คือทรงกระบอก เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย เก่งมาก รูปนี้คือกรวย ปริซึม รูปเรขาคณิตสามมิติที่มีหน้าตัดทั้งสองด้านเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่ในระนาบที่ขนานกัน มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรียกว่าปริซึม เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย ถูกต้องแล้ว รูปนี้คือปริซึมสามเหลี่ยม เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย เก่งมากๆเลย รูปนี้คือลูกบาศก์ เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย เยี่ยมไปเลย รูปนี้คือปริซึมสี่เหลี่ยม เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย สุดยอดไปเลย รูปนี้คือปริซึมห้าเหลี่ยม เรามารู้จักพีระมิดต่อเลย พีระมิดคือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกับฐาน และมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปของรูปคลี่อะไรเอ่ย ข้อสุดท้ายแล้ว เด็กๆเก่งมากๆเลย รูปนี้คือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม บายบายนะคะเด็กๆทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ